เนื้อหาของคลิปนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการแห่นาครอบโบสถ์นะคะ ในภาพก็เป็น เมื่อสักครู่นะคะก็เป็นคุณแม่ของ นาคโนหรือว่าพระโนนะคะ บรรยากาศของการ แจกทานนะคะ ภาพบุญนะคะ ภาพบุญกิจกรรมบุญนะคะ ที่ทำให้พระศาสนาคงอยู่นะคะเป็นบุญใหญ่ทั้งสิ้นนะคะ ภาพบุญภาพของการทำคุณงามความดีนะคะ ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะคะ แล้วก็คนมางานเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ช่วงที่แจกทานนะนาคโนแจกทานก็จะมีการเบียดเสียดกันบ้างนะ เล็กๆน้อยๆกระทบกระทั่งกันนิดๆหน่อยๆเนื่องจากว่า นาคโนเปหนักมากนะเปหนักมากเลยนะแล้วก็บางช่วงบางตอนก็เป็นแบงค์ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศคุณแม่นะน้าติ๋งนะน้าติ๋งเจ๊เรียกคุณแม่ ของพระโนว่าน้าติ๋งนะคะ น้าติ๋งก็ ถือเขาเรียกว่าอะไร <laughs> คนภาคก็ไม่แน่ใจนะคะไม่กล้าพูดว่าที่ถือเขาเรียกว่าอะไรพานพุ่ม อะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ ก็ทำหน้าที่ของคุณแม่นาคได้ยอดเยี่ยมและช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการสนุกสนานนะที่เห็นหันหลังก็เป็นคุณนายนะคะคุณนายเตี้ยคุณนายผู้ใหญ่นะ แล้วก็เป็นญาติของพระนะคะญาติของนาคโนนะคะ ก็มาร่วมงานนี้กันอย่าง หนาแน่นนะเนืองแน่นเลยนะมากันเยอะมากเลยทีเดียวนะจะเห็นว่าทุกคนสนุกสนานกันมากเลยนะคะที่เห็นก็เป็นทีมงานโจ๊ะพึมๆนะคะคุณแม่เลี้ยงลำยองนะคะแล้วก็มี หลายท่านเลยนะคะ ที่ถ่ายภาพความสนุกสนานเก็บไว้นะคะ เห็นแล้วก็ดูไปแล้วก็ยิ้มไปคนทำคลิปก็มีความสุขนะคะ ดูไปแล้วก็ยิ้มไปนะคะ ก็น่ารักดีนะคะน่ารักดีทีมงานโจ๊ะพึมๆนะก็มาให้ความอบอุ่นทุกงานบุญนะคะที่ รวมตัวกันได้แล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะคะก็จะมา ร่วมงานบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุญอะไรนะไม่เกี่ยงนะถ้าทีมงานโจ๊ะพึมๆว่างนะแล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศการแจกทานอยู่ด้านหลังนะคะ เด็กๆสนุกสนานมากเลยนะคะ มีสองนาคถ้าอีกนาคหนึ่งเจไม่รู้จักนะคะก็ขออนุญาตนะ ไม่ได้กล่าวถึงเหมือนนาคโนนะนาคโนก็คือรู้จัก น้องหรือว่ารู้จักพระโนนะตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็เห็นบ้านอยู่เยื้องๆกันนะคะ สนุกสนานมากค่ะแล้วก็ขออนุญาตใช้เพลงรักข้ามคลองนะคะประกอบคลิปนะคะเนื่องจากว่า คลิป เสียงจริงนะจะถูกรบกวนนะเสียงรบกวนเยอะมากก็เลยใช้เพลงรักข้ามคลองในการประกอบคลิปทุกคลิปนะคะ